ยามรุ่งตะวันฟ้า มีชายคนหนึ่งชื่อว่าโกคู ได้เสียเพื่อนไป นะครับ ที่ชื่อว่าคุคุรวยนะแฮ่คุคุกิงแฮ่คุคุลินแฮ่ถูกแล้ว มีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าโกคูได้เสียเพื่อนไป และเขาก็ได้นึกถึงภาพเหล่านั้น แล้วก็โกรธมาก ฟังจำ ฟัง ฟัง ฟังจำใจ เขาก็ได้นึกถึงความโกรธ ที่เพื่อนโดนฆ่าแล้วกลาย เป็น เว้ยจะไม่ทัน กลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่หนึ่ง นี่แน่ โคตรสุดยอดเลย แก ฆ่าเพื่อนข้าใช่ไหม อืออือตายไป เฮ้ยแก ฆ่าเพื่อนข้าใช่ไหม อือตายไป เฮ้ยไม่ตายวะเฮ้ยแข็งแกร่งมากนะเออ มันฆ่าเพื่อนข้า ดีไปไหน ดีไปไหน นี่ตายไป ตายไปณตอนนั้นเจ้านั่นก็ได้หายไปในยามค่ำคืน นะครับผม ก็เฮ้ยนั่นไง เฮ้ย มันฆ่าเพื่อนข้าใช่ไหมคนนี้ไง เออ เออ โอ้ยยิงไม่โดนสวยแล้วปั๊บปั๊บปั๊บฟี ล็อกเป้าเอ้า ไม่นะไม่นะ สวย เจ้าฆ่าเพื่อนข้าใช่ไหม นี่นะนี่นะอุ้ยตีไม่เข้า จะไปได้ไง คนระดับข้าตีไม่เข้าได้ไง เมื่อกี้ฉันโดนใครฆ่าไป โอ้ my god โอ้ ใครฆ่าฉันเมื่อกี้ ฝากไว้ก่อนฉันขอเวลาไปฝึกสองปี แล้วมาเจอกันใหม่นะ ไอ้พวก เร็วซาน ตามช้าทั้งหลายที่ฆ่าเพื่อนข้า ข้าไปแล้ว ไอ้พวกเร็วซานตามช้า ฉันจะกลับมาพร้อมพลังอันยิ่งใหญ่ ที่มากกว่าเก่า รอดูนะ ไอ้พวกบ้านี่ ลาก่อน